สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับคอฟุตบอลนะครับแนะนำเว็บดูบอลสดฟรีทุกลีกทุกนัดนะครับโปรแกรมการแข่งขันไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลผลบอลสดนะครับครบจบที่เดียวนะครับโคตรชัดจัดเต็มต้องดูสด.cm นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะสำหรับคนงบน้อยงบกลางงบมากในตำแหน่ง ST หรือว่ากองหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าคู่หรือว่าหน้าเดี่ยวนะก็จะเป็นตัวที่ผมคัดมาผมว่าค่อนข้างจะคุ้มราคาแล้วก็เหมาะกับ meta ก็คำว่า meta คือมันเล่นง่ายครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะโกงแล้วก็ความคุ้มราคาเนี่ยผมว่าคุ้มมากๆนะที่ผมคัดมาให้นะก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูงบน้อยกันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็น ลาสปาโดลี่นะของอิตาลีนะครับตัวนี้ก็จะถนัด2เท้าด้วยแล้วก็ work rate ดีมากๆครับก็คือสูงต่ำก็คือมันจะไม่ค่อยลงมารับบอลค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับก็คือจะห้อยหน้าโดยเฉพาะแต่ตัวนี้ผมก็แนะนำให้มันเป็นเล่นแบบหน้าคู่ดีกว่านะค่อนข้างที่จะผิวอารมณ์แบบโยนครับงบน้อยเลยนะตัวนี้ก็ค่าพลังผมว่าเด่นๆคือเรื่องของความเร็วแล้วก็การจบสกอร์นะครับที่ถนัด2เท้าเล่นง่ายก็เหมาะสำหรับ meta ปัจจุบันอยู่เหมือนกันนะครับก็มีข้อเสียในเรื่องของความบางก็เน้นในเรื่องของการทำชิ่งแล้วก็รีบยิงบ่อยๆนะครับก็ถ้าเกิดเราเอาไปเบียดเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเสียบอลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่ารูปร่างค่อนข้างที่จะเล็กนิดหนึ่งนะก็ราคาก็อย่างนี้ตอนนี้ยังแรงอยู่ครับ70ล้านนะแต่อีกหน่อยผมว่าน่าจะ50ล้าน40ล้านนะใครไม่รีบหรือว่าใคร mark down ไว้เลยนะครับก็ตัวนี้ก็มีโอกาสราคาตกเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นโอกาฟอร์ดนะตัวนี้ก็เหมาะกับสำหรับสายตอกนะถ้าเกิดใครงบน้อยเนี่ยผมว่ามาเล่นคู่กับลาสโปโดดี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็วิ่งไวแล้วก็ตอกโกงมากๆนะมีความเร็วสูงนะครับจุดเด่นของเขาเลยนะครับโอกาฟอร์ดนะครับราคาก็ผมว่ามันยังแรงอยู่แต่ผมว่าเดี๋ยวมันก็ตกนะก็รอหน่อย work rate ก็เป็นแบบสูงกลางพลังแฝงก็ไม่มีก็เหมาะกับสายตอกผมว่าตัวนี้ตอกแล้ววิ่งไวโคตรๆนะก็โอกาฟอร์ดก็คือเพชรในตมเลยแต่ราคาค่อนข้างจะแรงนิดนึง แล้วก็ต้องอดทนรอไปก่อนผมว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวก็ลงครับเดี๋ยวก็ลงนะครับตัวนี้ก็ผมว่าเป็นตัวทีเด็ดแล้วก็ค่อนข้างที่จะโกงนะเวลาตอกวิ่งตอกวิ่งอะไรพวกนี้นะครับก็แนะนำเลยโอกาฟอร์ดนะครับ ตัวต่อไปก็แนะนำเป็นดินาตาเล่การ์ดฮีโร่ตัวเก่าเลยตัวนี้คือผมว่าครบเครื่องนะสำหรับนักเตะสายผิวตัวเล็กๆเหมาะสำหรับเล่นหน้าคู่นะตัวนี้นะครับผมว่าเล่นสบายนะ work rate สวยมากๆแล้วก็พลังแฝงคือเยอะด้วยเล่นได้หลายโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น VA Manager เนี่ยสบายนะครับค่าพลังก็เด่นๆเลยคือเรื่องของความไวแล้วก็เรื่องของความพลิ้วนะครับก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของความไวความพลิ้วแล้วก็การจบสกอร์นะครับแต่จุดข้อเสียเลยก็คือก็จะมีเรื่องของรูปร่างแล้วก็ลูกกลางอากาศแล้วก็เรื่องของการเบียดก็เท่านั้นนะครับผมว่าเอามาเล่นหน้าคู่สบายสามารถเล่น C อง CM ได้ด้วยนะครับสำหรับแผน 4-2-2 นะตัวนี้ก็สายพลิ้วสายม้วนผมว่าจัดได้การจบสกอร์เนี่ยผมว่าไว้ใจได้เลยเพราะว่าการยิงเนี่ย99เลยนะแล้วก็ speed เนี่ย98ถือว่าค่อนข้างเยอะนะผมว่าเยอะเลยตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นหน้าคู่งบน้อยๆนะครับก็50ล้านผมว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างเดียวคุ้มนะตัวนี้คุ้มมากๆนะครับดีนาตาเล่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น R9 ร่างไอคอนนะตัวเก่านะ ตัวนี้ยังเล่นได้แบบสบายชิวๆสำหรับคนที่ rank ยังไม่ค่อยสูงมาก เม็ดแดงก็อยู่ที่ประมาณ 50 ล้าน ผมว่าคุ้มนะตัวนี้ work rate ก็โอเคเป็นแบบกลางต่ำนะครับ แล้วก็มียิงปั่นโค้งมีเลี้ยงเร็วนะครับ ก็ความโกงของ R9 คือการจบสกอร์แล้วก็ AI นะ แล้วก็เกิดใครไหวเม็ดส้มก็ไปเม็ดส้มได้นะครับ ใครไหวเม็ดแดงก็เล่นเม็ดแดงก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ด้วยรูปร่างสมบูรณ์แบบสำหรับกองหน้านะครับ183หนัก82นะ ก็แนะนำให้ train เต็มมันจะได้วิ่งไวนะครับ เวลากดสับกดตอกอะไรพวกเนี้ย ตัวนี้ก็ไว้ใจเรื่องการจบสกอร์ได้เลยแล้วก็ AI เนี่ยโคตรดีนะครับ ตัวนี้ R9 สำหรับคนงบน้อยนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นโรบินฟานเพอร์ซี่ร่าง TY นะ ตัวนี้ก็ส่วนสูง 187 หนัก 71 นะครับ ก็คือรูปร่างสูงใหญ่เลยเอ้ยไม่ใช่ใหญ่เดี๋ยวก็รูปร่างแบบผิวๆหน่อย อารมณ์แบบผิวๆแต่ตัวสูงนะครับ ก็เท้าที่ถนัดก็คือเท้า 5-4 นะครับ ก็เข้าดูจาก stat เนี่ยคือการยิงเนี่ยคือโคตรเยอะนะ แล้วก็เรื่องของฝีเท้าก็ใช้ได้ แล้วก็ work rate ดีด้วย พลังงานก็ 4 ดาว ค่า skill 4 ดาว work rate ก็จะเป็นแบบสูงต่ำแล้วก็มียิงแบบเหนือชั้นนะครับ ก็ราคาอยู่ที่เม็ดแดงที่ 40 ล้านโคตรถูกนะตัวนี้ใช้งานดีนะครับ เหมาะกับคนที่เล่นสายตอก แล้วก็สายพิ้วนะเลนตรงเลนเช็คแล้วก็ตอกวิ่งอ่ะตัวนี้วิ่งกระจายเลยครับ ก็สามารถไปจัดได้สำหรับคนงบน้อยตัวนี้ก็ meta อยู่เหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็แนะนำเป็นเฟอร์นันโดตอเรสร่าง 91 นะครับ ก็เป็นร่างน้ำเงินแดงร่างตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่นะ ใครไม่มีตอเรส 15 บาทมาซื้อตัวนี้ได้นะครับ ก็จะคล้ายๆแบบอารมณ์แบบฟานเบอร์ซี่เมื่อกี้นะ แต่จุดเด่นก็คือเรื่องของความลูกดื้อของตอเรสแล้วก็การต่อการสับวิ่งก็คือมี speed ที่ดีมากๆนะสำหรับคนงบน้อยก็พลังแฝงก็ดีด้วยยิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็วนะครับแล้วก็ work rate ก็คือสวยเลย ราคาก็เนี่ย30 ล้านสำหรับเม็ดส้มนะครับสำหรับคนงบน้อยเนี่ยผมว่าเล่นสบายชิวๆนะตัวนี้ค่อนข้างจะมีลูกดื้อเยอะแต่ข้อเสียก็จะมีในเรื่องของ AI ในการชอบลงมารับบอลต่ำนะครับแต่นอกนั้นผมว่าไม่มีปัญหาเรื่องการวิ่งการแย่งหม่งการเบียดผมว่ารูปร่างมันดีมากๆค่อนข้างที่จะ meta มากๆครับแต่เท้าที่ถนัดก็คือเท้า 4-5 ผมว่าเท้าขวาเนี่ยไว้ใจได้เท้าถ้าเกิดเป็นเท้าซ้ายเนี่ยอาจจะต้องจ่อหน่อยๆนะครับต้องเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับถึงจะมีโอกาสเข้าแบบ 80-90% นะถ้าเกิดนอกกรอบผมแนะนำอย่าปั่นดีกว่าผมว่าอย่ายิงดีกว่ามีโอกาสออกมากกว่าเข้านะครับ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นงบกลางแล้วแนะนำเป็นโยนครับเม็ดส้มเลยนะ ตัวนี้ผมว่าแนะนำให้เป็นเม็ดส้มเลยเพราะว่าพลังค่อนข้างที่จะตกนิดนึง ก็ขอให้เป็นเม็ดส้มก็พอ แล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 130 ล้าน 120เนี่ยประมาณนี้นะ พลังแฝงก็จะมีเรื่องของเหนือชั้น playmaker ยิงไซก้อยเล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยว แล้วก็กองกลางตัวรุกก็เล่นได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงหรือเม็ดส้มนะครับ ค่าพลังก็ค่อนข้างที่จะเก่าแต่ยังเล่นได้อยู่ ถ้าเกิดเรา train เต็มนะครับ แนะนำให้เป็นเม็ดส้มเท่านั้น ผมว่ามันโคตรเก่งนะสำหรับเม็ดส้มก็คือยังพอสู้กับตัวใหม่ๆได้นะครับ เม็ดแดงก็อาจจะเบียดเบียดนิดนึง แต่ผมว่าต้องเม็ดส้มครับ เม็ดส้มก็จะพอสู้กับ ตัวกองหลังใหม่ๆได้นะครับ ก็เป็นโยนครับร่างกัปตันเลยนะครับร่างเก่าเลยนะครับ งบกลางตัวต่อไปก็แนะนำเป็นดีดีเย่ด็อกบาร์เม็ดส้มเลยราคาอยู่แพงกว่าโยนครับประมาณ30ล้านตัวนี้คือผมว่าเล่นหน้าคู่มันยังโกงอยู่นะแต่ work rate มันอาจจะไม่ค่อยดีแต่ผมว่าถ้าเกิดใครแบบสายวิ่งเล่นหน้าคู่อ่ะสบายนะครับแล้วก็เรื่องของการเบียดการจบสกอร์การตอกแล้วเข้าไปเบียดกองหลังเนี่ยมันยังโกงค่อนข้างโกงเลยก็ใครอยากเล่นกองหน้าแบบตัวใหญ่เบียดดีมีทักษะในการจบสกอร์ดีแล้วก็เบียดกองหลังเนี่ยเก่งๆเนี่ยผมว่ามาเล่นด็อกบาร์เนี่ยมันโกงมากๆนะครับถ้าเกิดเข้ามือเรานะครับก็แนะนำสำหรับคนที่แบบไม่ชอบเล่นนักเตะตัวเล็กอะผมว่ามาสอยด็อกบาร์150ล้านเนี่ยโคตรคุ้มนะตัวนี้ยังผมว่าโกงนะเล่นหน้าเดี่ยวหน้าคู่สบายหมดเลยก็มันจะมีนิสัยที่ชอบลงต่ำนิดนึงผมว่าไม่มีปัญหาผมว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าการเล่นของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงแล้วก็รูปร่างเนี่ยสูงใหญ่ด้วยนะครับก็จัดได้ครับด็อกบาร์ก็ยัง meta อยู่นะครับยัง meta อยู่นะครับ ส่วนตัวต่อไปสำหรับงบกลางผมแนะนำเป็นโอเพนด้าเม็ดส้มไปเลยนะตัวนี้ก็เปิดมา4ดาวด้วยปกติโอเพนด้าเนี่ยไม่ค่อยมา4ดาวนะปกติจะมา3ดาวตัวนี้ผมว่าเหมาะกับหน้าคู่นะด้วย speed เนี่ยเปิดมาโคตรเยอะแล้วการจบสกอร์คือโคตรดีนะแล้วก็มา4ดาวอีกต่างหากนะตัวนี้คือน่าเล่นมากๆนะรูปร่างก็จะแบบป้อมๆหน่อยนะครับแล้วก็เท้าที่ถนัดก็คือเท้าขวานะครับเท้าซ้ายก็เป็น4นะมีพลังแฝงคือยิงปั่นโค้งยิงไซก้อย work rate คือสูงกลางนะครับก็ค่าพลังที่เด่นชัดเลยก็คือเรื่องของความไวแล้วก็การจบสกอร์นะตัวนี้คือน่าเล่นมากๆนะผมว่าหน้าคู่น่าเล่นมากนะครับราคาก็ไม่แพงด้วย140ล้านสำหรับคนงบกลางๆเนี่ยผมว่าจัดนะผมว่าต้องเม็ดส้มเท่านั้นนะผมว่าโกงเลยนะครับ ตัวต่อไปครับสำหรับคนที่ไม่ชอบเล่นกองหน้าตัวเล็กนะก็แนะนำไปเลยเป็นซอนฮึงมินนะตัวนี้คือ stat เปิดมาโคตรสวยนะเปิดมาเรื่องของการยิงแล้วก็ความไวนะแล้วก็พลังแฝงตัวนี้ก็จะน้อยกว่าซอนตัวอื่นนะครับก็จะมีเด่นในเรื่องของยิงมันโค้งยิงไกลก็จะเป็นพลังแฝงเฉพาะแบบกองหน้าโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับตัว ST ซอนนะก็แนะนำเป็นเม็ดแดง120ล้านหรือเม็ดส้มก็ไหวครับเม็ดส้มก็ประมาณ170 180นะก็ค่าพลังเด่นๆของซอนคือซอนก็ต้องเป็นเม็ดแดงหรือเม็ดส้มขึ้นไปนะซอนมันถึงจะไวนะครับถ้าเกิดเป็นพวกเม็ดม่วงเนี่ยซอนมันจะอืดอาดนะครับแนะนำเป็นเม็ดแดงหรือเม็ดส้มไปเลยนะครับก็เรื่องของการจบสกอร์แล้วก็การเบียดกองหลังเนี่ยผมว่าไว้ใจซอนได้นะครับเพราะว่ามี AI เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วอีกอย่างคือถนัด2เท้าด้วยแล้วก็รูปร่างโอเคด้วยเหมาะกับเป็นกองหน้าไม่ว่าจะเป็นหน้าเดี่ยวหน้าคู่เล่นสบายนะครับก็ใครแบบเบื่อกองหน้าอื่นๆเนี่ยผมว่ามาเล่นซอนเนี่ยผมว่าเล่นง่ายมากๆนะครับก็รูปร่างมันดีด้วยพลิกยิงเนี่ยสบายนะครับ ตัวต่อไปครับสำหรับงบกลางนะก็แนะนำไปเลยเป็นโอบามายองนะตัวนี้ work rate สวยมากๆครับเหมาะกับหน้าเดี่ยวหน้าคู่สบายตัวนี้นะก็จะมีพลังแฝงเรื่องของยิงโค้งยิงไซก้อยเหนือชั้นนะครับแล้วก็ work rate ก็คือสูงต่ำถนัดเท้าขวานะครับเท้าซ้ายก็คือ4รูปร่างดีมากก็คือรูปร่างเหมาะสำหรับสายตอกเลยสูง187หนัก80แล้วตัวนี้ไม่ลงต่ำแน่นอนครับราคาก็เม็ดแดง120ล้านเม็ดส้ม180ประมาณนี้นะก็ใครไหวเม็ดแดงเม็ดส้มไปได้เลยแต่ผมแนะนำเป็นเม็ดแดงขึ้นไปเลยนะครับก็ค่าพลังเด่นๆของโอบามายองเลยก็คือเรื่องของความไวนะครับแล้วก็ความไวการยิงอะไรพวกนี้แล้วก็เรื่องของความคล่องตัวที่ค่อนข้างที่จะเปิดมาค่อนข้างดีเลยเปิดมา91นะครับก็ตัวนี้ก็ใครไม่ชอบแบบกองหน้าลงต่ำอ่ะผมว่ามาเล่นโอบามายองได้แบบสบายๆเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นUCBO นะตัวนี้คือโคตร meta นะด้วยความstat เนี่ยมันยังโกงอยู่นะ stat คือ OVR 97 เนี่ยแต่ stat เนี่ยบางตัว 98 99 เนี่ยยังสูสีกับ UCBO นะตัวนี้ยัง bug อยู่นะเท้าที่ถนัดก็คือเท้า55 นะครับก็คือเล่นได้หมดเลยหน้าคู่หน้าเดี่ยว คือความพิ้วเนี่ยคือเป็นจุดเด่นของ UCBO เลยนะครับแล้วก็เรื่องของ work rate เนี่ยดีมากๆนะสูงกลางนะครับแล้วก็มีพลังแฝงอย่างเลี้ยงเร็วยิงไกลแล้วก็เหนือชั้นนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ 140 ล้านหรือเม็ดส้มเนี่ยประมาณ 200 ต้นๆนะครับก็สามารถจัดได้งบกลางเนี่ยผมว่าถูกนะ140 ล้านเนี่ยเล่นแบบยูเซได้ค่าพลังแบบโกงๆนะไส้ในคือโคตรดีนะไส้ในเปิดมาแบบอย่าง bug เลยนะครับเรื่องของการยิงแล้วก็ความพิ้วอะไรพวกเนี้ยเป็นจุดเด่นของยูเซแต่ข้อเสียก็คือเรื่องการโดนมุงเดินเบียดลูกกลางอากาศเป็นเรื่องปกติของนักเตะตัวเล็กนะครับ ตัวสุดท้ายสำหรับงบกลางนะครับก็แนะนำเป็นเคนนี่ดอกกิสเม็ดแดงไปเลยนะครับก็ราคาอยู่ 160 อาจจะแพงกว่ายูซีนิดนึง ถ้าเกิดใครอยากได้ OVR เยอะๆผมว่ามาดาวคิดได้เลยนะครับ ใครแบบเล่น Manager VDA เนี่ยก็เล่นดาวคิดนะ ใครเน้น Head to Head ผมว่าไปยูซีคุ้มกว่าดาวคิดนะครับก็พลังแฝงก็จะมีเรื่องของยิงไกลเหนือชั้น ยิงไซก้อยแล้วก็เล่นเพื่อทีมนะ work rate คือสูงกลางนะครับถนัด 2 เท้าด้วยเท้า 5 นะครับก็รูปร่างก็จะพอๆกับ UCBO แต่มีความผิวกว่านิดนึงนะผมว่าเป็นผิวกว่านิดนึงนะครับแต่เรื่องของความการวิ่งเนี่ยผมว่ายูเซไวกว่านะครับตัวนี้ก็อารมณ์แบบยูเซเลยใครอยากได้ OVR เยอะๆเนี่ยมาตัวนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครงบไม่ถึงก็มาเล่นยูเซก็ได้ผมว่าก็สบายตัวนี้ถ้าได้ง้างเท้าได้ยิงผมว่าหาย แต่เรื่องของความไวผมว่าก็ยังมีdrop ลงในบางจังหวะนะครับก็ต้องลองดูจังหวะการกระชากนิดนึงนะครับก็แก่การยิงเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนนะครับคือมันยิงคมมากๆนะเคนนี่ดอกกิสนะครับ โอเคครับสำหรับงบเยอะนะ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำเลยก็คือชิโนล่านะร่างนี้ก็เม็ดส้มไปเลย 270 ล้าน 280 ผมว่าชิโนล่าต้องเม็ดส้มครับ เพราะว่าถึง OVR จะตกแล้ว แล้วก็กิจกรรมกิจของฮีโร่เนี่ยจะตกแล้วแต่ค่าพลังยังดีอยู่ เปิดมาคือ 100 การยิง 95 94 99 นะครับ คือยิงส่งแล้วก็เลี้ยงเนี่ยคือได้หมดเลย รูปร่างดีมากๆนะถนัด 2 เท้าด้วยนะครับ รูปร่างคือสูง 186 หนัก 83 ก็คือสามารถเล่นตอกได้สับได้วิ่งกระชากได้ พลังงานคือ 4.5 แล้วก็ท่าคิวคือ 5 ดาวนะครับ ค่าพลังก็ผมว่าคุ้มมากๆนะสำหรับชิโนราในงบ 300 ล้านสำหรับคนงบเยอะ แล้วก็อีกอย่างคือมีเลี้ยงเร็วด้วย แล้วก็เหนือชั้น playmaker สบายครับ เล่นได้หมดเลย หน้าคู่หน้าเดี่ยว ริมเส้นคือเล่นได้แบบสบายๆค่อนข้างคุ้มนะผมว่าตัวนี้คุ้มราคามาก ค่อนข้างที่จะสารพัดประโยชน์เลยนะครับ ตัวต่อไปก็แนะนำเป็นฮาแลนเทียสตัวรองนะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่าตัวใหญ่นิดนึงนะ เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยพลังแฝงเหนือชั้นจะไม่มี แต่ตัวเนี้ยตัวรองเนี่ยจะมีเหนือชั้นหม่งลูกทรงพลังนะครับ นอกนั้นค่าพลังใกล้ๆกันหมดเลยสำหรับตัวท็อปนะครับ คือใกล้ๆกันเลยนะ ผมว่าตัวนี้คุ้มนะครับเม็ดส้มเนี่ย200 เกือบ 300 ล้านนะครับว่าประมาณนี้ผมว่าคุ้มสำหรับคนเล่นหน้าเดี่ยวหน้าคู่สายตอกไถเข้าไปเนี่ยฮาเลนเนี่ยคือโกงมากๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบนักเตะตัวใหญ่ แล้วก็ไถเก่งๆเนี่ยผมว่าฮาเลนเนี่ยมันไถโกงมากๆนะใครเล่นเข้ามือคือโคตรโกงนะจังหวะเบียดอะไรเงี้ยก็เน้นให้ฮาเลน จบสกอร์แล้วก็พลิกยิงผมว่าเป็นจุดเด่นของฮาเลนเลย แต่ถ้าเราเอาไปเลี้ยงเนี่ยผมว่ามันเลี้ยงไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างที่จะสูงใหญ่เนี่ยว่าสูงประมาณ 195 สูงอย่างกับกองหลังครับ ก็คือน้ำหนักเยอะด้วยทำให้การเลี้ยงเนี่ยจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ ก็เน้นตอกแล้วก็พลิกยิงก็พอนะครับสำหรับฮาเลนนะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นแฮร์รี่เคนใครที่อยากเล่นฮาเลนแล้วแบบเล่นยากนะมาเล่นแฮร์รี่เคนก็ได้ อันนี้ก็ตัวสูงใหญ่ถนัด2เท้าด้วยนะครับ ก็สามารถเล่นได้หลายโหมดนะครับ ด้วยพลังแฝงที่ครบเครื่องนะ work rate คือสูงๆเล่นหน้าเดี่ยวหน้าคู่สบายครับตัวนี้ก็เน้นยิงเน้นจ่ายบอลอันนี้ตัวนี้ก็จะจ่ายบอลดีนะครับ แล้วก็มีการจบสกอร์ที่ดีเพราะว่าถนัด2เท้าด้วยความไวผมว่ากำลังดีนะ สามารถตอกแล้ววิ่งได้นะครับ แล้วก็จบสกอร์ได้นะครับ เล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวสบายเล่นได้หลายโหมดครับ WA Manager เนี่ยสบายครับ OVR เยอะด้วยนะครับ ก็ราคาที่300 ล้านสำหรับเม็ดส้มสบายสบายสำหรับคนงบเยอะนะครับ ตัวต่อไปก็แนะนำเป็น R9 นะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มถึง OVR จะน้อย 97 นะ แต่ไส้ในคือไม่น้อยเลย คือเล่นได้อยู่ทุกวันแทบจะเป็นกองหน้าโนหนึ่งแล้วนะตัวนี้นะ ถ้าเกิดไม่เทียบกับโยนครับคือโนหนึ่งเลย ก็ตัวนี้ยังคุ้มอยู่เล่นยังไงก็คุ้มนะ ถึงตัวใหม่มาก็ยังเล่นได้สบายๆนะสำหรับคนงบเยอะผมว่า R9 เม็ดส้มคือแม่งโคตรเก่งนะ เก่งกว่าเม็ดแดงแบบเยอะเลยนะครับ ก็แนะนำคนงบเยอะมาซื้อ R9 เม็ดส้มอ่ะผมว่าใช้งานอ่ะคือคุ้มมากๆ หน้าเดี่ยวหน้าคู่สบาย work rate ก็จะเป็นแบบกลางต่ำนะครับแล้วก็พลังแฝงคือโคตรครบของกองหน้านะ ยิงโค้งเหนือชั้นยิงไซก้อยเลี้ยงเรียวคือโคตรครบโคตรครบเลยนะครับ คือครบเครื่องแบบจัดๆเลยนะครับ ก็ไส้ในเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะร้อยหมดนี่ครับร้อยหมดเลยนะครับ ก็โคตรโกงนะ R9 นะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นตอเรสร่างไอคอนของสเปนนะ ตัวใหญ่สุดเลยก็พลังคือโคตรดีนะ เปิดมา100 300นะ ราคาเม็ดแดงก็อยู่ประมาณ 400 ล้าน ใครเล่นตอเรส15 บาทอะผมว่าอัพไม่ได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้คือโคตรโกงนะ ผมว่าตัวนี้โกงมากๆนะ แต่ข้อเสียคือลงต่ำอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าใครเล่นตอเรสมานานๆอ่ะผมว่าน่าจะชิน เพราะว่ามันมีความโกงในเรื่องของความไว แล้วก็ลูกดื้อในการเบียด แล้วก็การหาช่องคือโคตรดีนะ ตัวนี้หาช่องดีมากๆนะ แล้วก็มีลูกดื้อเยอะด้วยนะครับ ลูกล่างก็คือดีมากๆนะ สมดุลคือดีมาก แล้วก็พลังคือเล่นได้แบบยาวๆเนี่ยเปิดมา 103 นะครับ การยิงคือ100นะครับ การเลี้ยงบอลดีมากๆนะ 97 นะครับ ถ้าเกิดเราอัพสายฟ้าเนี่ยยังไงก็100กว่านะ ก็ตัวนี้อาจจะแพงไปหน่อย ต้องคนที่ใจรักเท่านั้นนะ ผมว่ามาเล่นต่อเลยสบายๆเลยนะครับ ตัวต่อไปฮะก็จะเป็นCR7 ร่างรองนะ ผมว่าตัวนี้คือมันโกงนะ ถ้าเกิดใครเล่นได้เนี่ยคือโกงมากๆนะ แล้วก็ work rate ดีมากๆครับ สูงต่ำนะครับ แล้วก็พลังแฝงคือโคตรครบนะ ในเรื่องของการจบสกอร์นะ แล้วก็รูปร่างคือโคตรดีนะ ราคาก็ 400 กว่าล้าน ค่าพลังเด่นๆของคริสเตียโน่ก็คือการยืนตำแหน่ง การเบียด แล้วก็การที่ไม่ลงต่ำ แล้วก็การต่อการสับเนี่ยทำให้ตัวเนี้ยมันยังวิ่งโคตรไวนะตัวนี้ ถ้าเกิดได้เม็ดแดงหรือเม็ดส้มเนี่ยผมว่ามันวิ่งโกงมากๆนะ จังหวะวิ่งอ่ะกองหลังเบียดมันยากค่อนข้างที่จะยาก ด้วยพลังที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งด้วยนะครับ สภาพร่างกายคือโคตรดีนะ แล้วก็กระโดดมุงกระโดดหม่งเวลาเราได้เตะมุมR9 ไอ้ CR7 เนี่ยคือหม่งโคตรดีนะ แล้วก็กระโดดสูงด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของกองหน้าลงต่ำเพราะว่าใครเบื่อเนี่ยมาเล่น CR7 เนี่ยสบายๆนะครับสำหรับงบ 400 ล้าน สำหรับคนงบเยอะก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วก็แนะนำเป็นโยนครับเลยก็เป็นแทบจะเป็นโนหนึ่งเบียดกับ R9 นะผมว่าโนหนึ่งทั้งคู่นะก็ตัวนี้ก็เล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวกองกลาง LW RW หรือเล่นได้หมดเลยนะเนี่ยครับเล่นได้3ตำแหน่งเลยนะปีกซ้ายปีกขวากองกลางแล้วก็หน้าคู่หน้าเดี่ยวคือได้หมดนะครับพลังแฝงคือครบนะผมว่าเหนือชั้น playmaker ยิงไซก้อยแล้วก็ work rate คือดีมากๆครับคือตัวนี้ก็จะไม่ค่อยลงต่ำเลยแล้วก็ช่วย work rate มันด้วยนะครับค่าพลังก็เด่นๆในเรื่องของการยิงการจบสกอร์การจ่ายบอลคือครบเครื่องนะตัวนี้ผมว่าโยนครับคือครบจบในตัวเดียวนะใครแบบงบเยอะผมว่าต้องจัดนะตัวนี้คือโคตรเก่งนะผมว่าเก่งมากๆนะสำหรับ meta นี้คือโกงโคตรนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะผิวแล้วก็มีความไวความคล่องตัวถนัดสองเท้านะครับแต่ข้อเสียก็มีในเรื่องของการโดนเบียดผมว่ายังเป็นข้อเสียของโยนครับอยู่นะครับเพราะก็รูปร่างมันก็แบบนี้อยู่แล้วนะก็จะเป็นข้อเสียแบบปกติสำหรับกองหน้าตัวเล็กนะครับก็โอเคสำหรับกองหน้าคนงบน้อยงบกลางงบมากนะใครที่งบน้อยกว่านี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้นะครับหรือว่าเป็นตัวอื่นก็สอบถามได้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ